ผู้ชมครับวันนี้จะพามาชมฟาร์มจิ้งหรีดนะครับ มาดูครับเราเข้าไปดูข้างในนะครับ มีใครอยู่ข้างในไหมน้อนะครับ
เด็กๆครับผม
เนี่ยเด็กๆได้ข่าวว่ามีเด็กๆอยู่ข้างในเยอะแยะมากมายเลยครับ
เด็กๆอยู่ข้างในครับผม
โอ้เนี่ยเข้ามาแล้วครับผม นี่ครับเจอเด็กๆนะครับ โอ้เนี่ยเยอะมากมายเลยครับ ตัวเล็กนะครับ เต็มเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูเจ้าของนะครับ ผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวอีกรอบครับชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อวสันต์ครับผมชื่อเล่นชื่อไก่ครับ
นี่ฮะ
อยู่บ้านโคกกล้วยนะครับตำบลโชคเหนืออำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ครับผมจากขับรถแท็กซี่เจอสถานการณ์โควิดก็เลยได้มาอยู่บ้านนะครับ
ใช่ครับ
เนาะ
นี่แหละครับที่ช่วยชีวิตได้
มา โอ้เป็นแปลว่าจิ้งหรีดคือพลิกชีวิตเลยนะครับ
<laughs> ครับผม
แบบไหนบ้างเล่าให้ฟังนะครับผม
คืออันนี้ก็จะเป็นเดือนหนึ่งนะครับ45 วัน45 วันถ้าอากาศร้อนก็จะอยู่ประมาณ35 วันเราก็ได้จับขายครั้งหนึ่ง
อ๋อแปลว่าจับได้ทุก35วัน
ครับผม ครับผม
เริ่มต้นนี่คือไปศึกษาเอาไข่มาจากไหนครับ
ก็คือในเฟซนี่แหละครับ
ในเฟซเลย
ครับผมก็คือศึกษาดูดูดูแล้วก็ คืออยากอยู่บ้านเนาะก็เลยเราก็ศึกษาแล้วก็อยู่ตรงไหนมีแล้วก็วิ่งไปหาตรงนั้นเลยครับ
ครับ อืม
ถ้าอยากรู้ว่าเขาทำมาทำยังไงยังไงเราต้องไปให้ถึงที่ครับเราถึงจะรู้
อ๋อ
ครับ
นี่ฮะ
<laughs> ครับ
อย่างตอนแรกสุดเลยนะครับสั่งมาประมาณเท่าไหร่สั่งมาเลี้ยงครับ
สั่งมาประมาณ300 บาทครับผม
300 บาทได้เยอะไหมครับ
สั่งไข่มา ก็ได้คอกถาดหนึ่งก็
อ๋อ
ถาดหนึ่งนี่ต่อคอกหนึ่งเนี่ยครับ
ต่อข้อหนึ่ง
ครับผมเอามาเลี้ยงดูก่อนพอเวลามันโตปุ๊บพอเราได้จับไข่อะไรเองปุ๊บเราค่อยขยายของเราต่อไปครับ
ครับผม
แค่ซื้อแค่ลงทุนแค่ครั้งเดียวครับผม
ครั้งเดียว
ครับผม
อืม
แล้วก็หาซื้อ กระดาษไข่ครับ แผงไข่เนาะ
ครับผม
แผงไข่มามันก็มาเลี้ยงคืออันนี้จะลงทุนหนักอยู่ประมาณ รอบหนึ่ง อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ประมาณ4 ครั้งครับผม
สี่ครั้งเลย
สี่ครั้งครับผม
อันนี้คือเราให้จิ้งหรีดมันหลบใช่ไหมครับถาดไข่
ใช่ครับผมให้หลบเวลาเขาหลบหรือว่าเขาลอกคราบเนาะเขาจะเข้าไปแอบแล้วไปลอกคราบอยู่ข้างในครับ
ครับผม ตอนนี้เลี้ยงได้ประมาณกี่รุ่นแล้วครับ
ตอนนี้ก็ ประมาณอันนี้อยู่ประมาณ3 รุ่นแล้วครับ
สามรุ่นแล้วอืม
ถ้าเราเลี้ยงถึงห้ารุ่นนี่คือเราต้องเปลี่ยน
ครับ
หรือสั่งกับอันนี้เขาใหม่ครับเพราะว่ามันจะ
อ๋อ
ไม่โตแล้วครับ
ครับ นี่ครับผมอาหารการกินนะครับคือให้กินอะไรบ้างครับ
อาหารก็คือมันเป็นหัวอาหารที่เขาเลี้ยงจิ้งหรีดโดยตรงเลยครับ
ครับผม
เป็นหัวอาหารจิ้งหรีดครับผม
อืมเป็นหัวอาหารเขาก็จะมากินแบบนี้เลยนะครับ
ครับผม
ส่วนนี้คืออะไรครับผมถาดนี้ครับ
อันนี้จะเป็น แกลบเอยเขาเรียกอะไรนะไอ้ขุยมะพร้าวที่เป็นขุยมะพร้าวละเอียดนะครับ
ขุยมะพร้าว ครับ
ก็เอามาใส่น้ำให้เขาไว้กินครับผม
อ๋อ คือถ้าเราตักน้ำใส่ในนี้ไม่ได้เหรอครับ
ให้เขาดู ไม่ครับตายครับ
ตายโอ้
<laughs> จมน้ำตายครับผม
อ๋อ
เขายังเป็นเด็กอยู่อนุบาลอยู่คือเขาลงมาถ้าเป็นน้ำเยอะปุ๊บเขาก็จะจมน้ำตายเลยครับ
อ๋อนี่ฮะ
ต้องรอให้เขาโตถ้าโต ลอกคราบเป็นมีปีกอะไรพวกนี้เขาจะให้อยู่ในกินน้ำแบบไม่ต้องใส่ตัวนี้ได้ครับ
ครับผมจิ้งหรีดนี่เขาลอกคราบประมาณกี่ครั้งครับ
สามครับผม
สามครั้ง
ครับผม
อ๋อนี่ครับ สามครั้ง
ดูอย่างนี้เหมือนว่าจิ้งหรีดตายนะครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่นะครับ คือเขาลอกคราบรอบแรกครับผม
โอ้เนี่ยเยอะแยะเลยครับ
ที่เป็นข้างล่างดำๆอย่างเงี้ยครับ คือลอกคราบเขานะครับ
อ๋ออ๋อเป็นลอกคราบเศษลอกคราบเนาะอ๋อ
ครับผม ครับผม เขาลอกคราบ
นี่ครับเยอะมากนะครับในข้อหนึ่งนี้มีประมาณกี่ตัวครับ
อืม เดาไม่ได้เลยครับ
เยอะไหมครับ ถึง10,000ตัวไหมครับ
เลยครับผม
เลยโอ้นี่ครับ
เลยครับ
เยอะเลยครับคอกประมาณกว้างยาวเท่าไหร่ครับ
<laughs> ห้องนี้แหละครับ อยู่ประมาณ น่าจะเม็ด เพราะว่าห้องนี้ก็ซื้อมาจากเขาเนาะไม่ได้ครับผมไม่ได้ซื้อมาจากเขาครับ
อ๋อซื้อมาเลยอืม ครับ ซื้อมาแพงครับข้อหนึ่งครับ
คอกนี้ผมไปซื้อคอกที่เป็นฟาร์มใหญ่เขาโละออกก็อยู่ประมาณ900
ครับ อ๋อ
บาทครับ
900 บาทโอ้ก็ถูกนะนี่ครับ
ครับผม ครับผม
900 บาทเองนะครับ
ถือว่าเหมือนช่วงที่เศรษฐกิจแบบว่า มันแย่แล้วหัวอาหารแพงเขาก็เลยหยุดเขาก็เลยเอาของเก่าออก
อ๋อเขาหยุดแต่เราเลี้ยง
ครับผมเขาหยุดแล้วก็เอามาเลี้ยงต่อครับ
สวนทางกันเลย <laughs> แล้วเห็นเขาหยุดเราไม่กลัวเหรอครับทำไมเราอยากเลี้ยงครับมีความอยากเลี้ยงครับ
คือถ้าเราช่วงคนเขาหยุด จิ้งหรีดเราก็ถือว่าขายได้กว่าเก่าเพราะว่าถ้าทำพร้อมกันหลายๆที่ จิ้งหรีดมันก็จะราคาลงใช่ไหมครับราคาตกแต่พอเขาหยุดกันเยอะ
ครับ
เราก็ต้องยิ่งเลี้ยงครับแต่เราไม่ต้องเลี้ยงเยอะครับเราเลี้ยงแค่พอขาย
อืม
ที่เราขายได้นะครับ
ครับ
ถ้าเลี้ยงเยอะเราต้องวิ่งหาที่ส่งที่นั่นที่นี่คือเรา จับทีละบ่อแล้วก็ ขายให้หมดเสร็จแล้วเรามาจับอีกทีนึง
อืม ครับ
ก็คือทยอยจับขายไปทีละบ่อครับผม
อ๋อนี่ครับอย่างตัวนี้สี่บ่อคือมีกี่รุ่นครับรุ่นเดียวกันหมดเลยไหมหรือว่าเป็น
รุ่นเดียวกันครับผม
รุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับ
แต่ทยอยจับได้ครับก็คืออันนี้เราจับไปวันหนึ่งปุ๊บเราขายหมดปุ๊บของวันเราก็จับต่อได้อีกก็คือ
อืม
เราจะต้องลองเอาไข่ก่อน
ครับผม อืมนี่เยอะนะครับผมอย่างต้นทุนในการให้อาหารเยอะไหมครับอย่างข้องหนึ่งใช้ประมาณกี่กระสอบครับ
กระสอบครึ่งครับผม
กระสอบครึ่งจนโตใช่ไหมครับ
ครับผมกระสอบครึ่ง
อืม ตอนช่วงนี้กระสอบกี่บาทครับ
ตอนนี้หัวอาหารแพงมากครับ 625 บาทแล้วครับ
600 แล้วหมดประมาณอาหารประมาณ1,100เนาะข้องหนึ่ง
<laughs> ครับผมตีอยู่ประมาณนั้นเลยครับ
ครับผมเขาขายโลประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้โล130ครับผม
130 บาทนะครับอย่างข้องหนึ่งได้ประมาณกี่โลครับ
ถ้าอากาศ หนาวนะครับอากาศเย็นจิ้งหรีดจะตายเยอะจะอยู่แค่17-18
ครับ
โล
17-18 โล
4 กิโลก็เคยได้ครับเพราะว่า มันตายเยอะมากถ้าอากาศอย่างนี้แต่ถ้าอากาศร้อนอย่างนี้
ครับผม
เต็มที่อยู่20โลถึง25ครับ
อืม นี่ครับก็ได้อยู่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
นี่ครับ อย่างการเลี้ยงสามฤดูคิดว่าฤดูไหนง่ายสุดร้อนหนาวฝน
ร้อนครับผม
ร้อนง่ายสุด
ง่ายสุดครับ
อ๋อแปลว่าเขาชอบฤดูร้อนอากาศร้อน
ใช่ ใช่ครับอากาศร้อนเขาจะขึ้นมากินแบบได้อันนี้แต่ถ้าอากาศหนาวปุ๊บเขาจะไม่ขึ้นมากินเลยครับ
อืม ครับ
เหมือนกับจิ้งหรีดมันหนาวมันจะไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้นมากินก็ประหยัดอาหารไม่ใช่เหรอครับ
ประหยัดอาหารนะครับแต่ว่ามันจะไม่โตครับ <laughs> อากาศคือเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวหนาวบ้านเราเนาะ
<laughs> เขาไม่โตเนาะ <laughs> อืม ครับ
จิ้งหรีดนี่ก็ถือว่า มันปรับสภาพมันไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกับจิ้งหรีดสายพันธุ์ข้างนอกทั่วไปเนาะเป็นจิ้งหรีดเลี้ยงมันก็
อืมครับ
ตายง่ายเหมือนกันครับ
ครับผม นี่ครับการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับผมเป็นอาชีพเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถเลี้ยงสร้างรายได้นะครับก็จะเห็นว่าในส่วนตัวนี้เราจะใส่ นะครับน้ำมันเครื่อง
ใส่น้ำมันครับผมน้ำมันเครื่องครับ
ครับ
มันจะเอาไว้กันมดครับผม
การมดขึ้นมานะครับ
ครับ
อืม
มดนี่สำคัญเลยครับ
มดเธอคือถ้ามดขึ้นมานี่มันทำอะไรบ้างครับ
มันจะกัด ตั๊กแตนแล้วก็กินเลยครับ
โอ้อันตรายนะครับนี่
ครับ ตั๊กแตนที่กำลังลอกคราบนี่ยิ่งยิ่งดีเลยครับ
มดชอบเลยนะครับ
มดชอบเลยครับ
ตั๊กแตนนี่มันอ่อนแอต่ออะไรบ้างครับไม่เช่นอย่างเช่นควันยาฆ่าแมลงพวกอะไรพวกเนี้ยอ่อนแอ
จิ้งหรีด จิ้งหรีดนี่ครับ
ครับจิ้งหรีดพูดผิดครับจิ้งหรีด
จิ้งหรีดครับ คือทุกอย่างครับที่เป็นควันที่เป็นพิษนี่คือห้ามเข้าใกล้ครับ ก็คือช็อคที่ฆ่าแมลงอะไรทุกอย่างนี่คือจะไม่ให้ใกล้อันนี้เพราะว่าเขา ตายเร็วมากครับ
<laughs> อืม
ควันบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยคือ จะไม่ให้เข้าใกล้ครับ
ครับผม แต่ต้องระวังเหมือนกัน
ใช่ระวังครับ
แล้วเวลาอย่างช่วงที่เขาทำนานะก็ฉีดยาฆ่าแมลงนี่คือมันมีผลกระทบไหมครับตัวเนี้ย
อืมไม่ครับเพราะว่าเราก็จะกั้นอย่างนี้ไว้เผื่อลมมันพัด
อ๋อ
อะไรเข้ามาอย่างนี้เนาะ
ครับผมมีกั้นด้วยนะครับ
ครับมีกั้นครับ
อืมแล้วระหว่างเลี้ยงนี่คือเคยเจอจิ้งจกมันกระโดดใส่ลงมาไหม
อยู่ข้างในเลยครับนอน ท้องใหญ่เลยครับ
<laughs> โอ้
แต่ถ้าเขากินมันก็กินได้ไม่เยอะหรอกครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าจิ้งหรีดโตแล้วนั่นคือจะเป็นเหยื่อของจิ้งหรีดต่อไป
อ๋อ <laughs> นี่ครับ
<laughs> เพราะว่าถ้าไล่จับคงจะเอาออกไม่ได้เพราะว่าก็เลยปล่อยให้เขาอยู่เนี่ย จนเขาตัวโตแล้วครับแต่ว่าพอ จิ้งหรีด โต ทีนี้จิ้งหรีดก็กินเขาคืนครับทีนี้
โอ้เจอรุมเลยครับ <laughs> เจอกินคือเลย
ก็เจอลุงเขา <laughs> ครับ
<laughs> นี่ท่านผู้ชมก็เป็นวัฏจักรเลยครับ เนี่ย ก็แปลว่าตอนนี้ก็คือมีการปลูกผักไฮโดรมีการเลี้ยงจิ้งหรีดมีการเลี้ยงกบก็คือทำหลายอย่างตอนนี้ผสมผสานเลยเนาะ
ก็ผสมผสานกันครับเพราะว่าให้มันอยู่ได้ครับ
ครับ
ก็อย่างว่านะครับอยากให้อยู่บ้านเราอยากให้มันมีทั้งรายวัน รายเดือนแล้วก็รายปีก็คือรายปีก็คือเลี้ยงวัวนะครับ
ครับ
แล้วก็มีจิ้งหรีดก็คือรายเดือนครับผมผักผมก็จะพยายามให้เป็นรายวัน
อืม
ก็คือ
ครับผม
อยู่บ้านก็คืออยากให้ครบทำให้ครบสามอย่างอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมแล้วผลตอบรับชาวบ้านเห็นเรามาอยู่มาทำนี้เขาคิดยังไงบ้างเขาพูดยังไงบ้างครับ
ก็ ถามว่า ก็คือ ก็เขาเห็นทำอย่างนี้เขาก็ดีใจด้วย
อ๋อ
คือเขาก็อยากให้ลูกหลานกลับมาอยู่บ้านเนาะอยู่กับพ่อกับแม่ก็คือเห็นมาทำอย่างเงี้ยมีแต่คนบอกว่าดีดีดีทำได้ทำไปเลย
ครับผม ครับ
อันขายได้ไม่ได้ก็คืออันนั้นก็ส่วนของมันแต่ขอให้เราอยู่บ้านกับพ่อกับแม่แล้วก็อยู่อย่างนี้ได้
อืม ครับ
ก็ถือว่าเขา ชมกันครับ
ครับก็แปลว่ามานี่ก็คือได้เลี้ยงดูแลพ่อแม่ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วแม่ก็มาช่วยทำเหมือนกันด้วย
เอาอันนี้แม่คือเป็นเสาหลักที่พาลูกขาย
อ๋อ
แม่ชอบร้องเพลงครับ
อืม อ๋อชอบร้องเพลงให้เขาแม่ร้องเพลงเก่งด้วยนะครับ
<laughs> ครับ ครับผม
นี่ครับก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่เอามาแนะนำให้กับท่านผู้ชมนะครับใครสนใจก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้ครับผมขอพิกัดแล้วก็เบอร์โทรอีกรอบหนึ่งครับ
ครับผมอยู่บ้านโคกกล้วยนะครับผม ตำบลโชกเหนืออำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เบอร์โทรนะครับ 0808520276 ครับผม
ครับผมแล้วก็ Facebook ครับ
Facebook ก็คือวสันต์ครับผมเป็นภาษาไทยนะครับวสันต์ นะภาคเวชครับผม
โอ
ก็จะเห็นขึ้นมาเลยครับ
โอเคครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับ